ในอดีต สหกรณ์การเกษตรพยุห์ จำกัด ทำธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เพื่อบริการสมาชิก ส่วนใหญ่จะนำสินค้าประเภทปัจจัยการผลิต สินค้าเบ็ดเตล็ด สินค้าประเภทดังกล่าว จะบริการสมาชิกได้เฉพาะฤดูการผลิต ส่งผลให้ปริมาณธุรกิจของสหกรณ์เพิ่มขึ้นเฉพาะฤดูการผลิตเท่านั้น สหกรณ์จึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มปริมาณธุรกิจของสหกรณ์ สร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิกให้เพิ่มขึ้น และรับสินค้าที่สมาชิกสหกรณ์ผลิต สร้างช่องทางการจำหน่ายที่แน่นอน มั่นคง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแหวนทองพุทธเสน ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรพยุห์จำกัด ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของช่องทางการตลาดให้กับสมาชิกสหกรณ์ เกษตรกรและกลุ่มอาชีพในพื้นที่ ได้นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของตนเองมาจำหน่าย ซึ่งสินค้าที่สหกรณ์นำมาจำหน่ายภายในร้าน เป็นสินค้าที่ใหม่ สด สะอาด ปลอดภัย มีคุณภาพ ราคายุติธรรม สหกรณ์มุ่งหวังว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ มีความสะดวกสบาย มีความสุข พึงพอใจในคุณภาพของสินค้า และการให้บริการของสหกรณ์ ในราคาที่ยุติธรรม ภายใต้สโลแกนที่ว่า แบ่งปันความสุข โดยชุมชน เพื่อชุมชน สู่ความยั่งยืนค่ะ
เราจะพัฒนาการดำเนินงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ให้มีการบริการครบวงจรแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไปได้อย่างยั่งยืน